ครับทุกทุกคน วันนี้ผมจะมาพามาชมรถ เอ่อ Honda E Advance นะครับ เป็นรถไฟฟ้า อี วี คันแรกของ Honda นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นรถที่รู้เลยว่าผู้ผลิตเขาตั้งใจออกแบบมากๆนะครับ อ่าเรามาชมคร่าวๆกันเลย ดูหน้าตาเขานะครับ อันนี้ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง วอลอี นะครับ จะรู้สึกเลยว่าแม่งเหมือน วอลอี เพราะอะไรมันเหมือนแบบเป็นลูกชายของ วอลอี แล้วกัน วอลอี กับ อี มันเนาะอ่อนนะครับ ดูตุ๊กตาเขาอะไรอย่างนี้ อ่า ไฟมันจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ และตัวชาร์จอะครับมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ มันจะเสียบชาร์จอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม สามารถใช้ไฟสามเฟสหรือว่าไฟธรรมดาได้มีสองช่องนะครับ อันนี้ คร่าวๆนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันตัวนี้เนี่ยจุดเด่นมันก็มีหลายอย่างเลย มันเป็นเหมือนการผสมผสานระหว่างความเรโทรแล้วก็ความเป็นอนาคตรวมกันในคันนี้นะครับหนึ่งง่ายๆคือกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นเป็นกล้องนะครับ อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันข้างในล้อแม็กแล้วก็มาดูมาดูด้านหลังดีกว่า ง่ายๆตอนนี้เนี่ย <clears throat> ถ้าสังเกตด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันจะเหมือนกันคล้ายๆกันเลยหน้ากับหลังนะครับเป็นการออกแบบที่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 ให้ความรู้สึกแบบกลมกลืนประมาณนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู ภายในกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวอธิบายเรื่องตัว E Advance เนี่ยมันจะต่างกันยังไงกับตัวธรรมดา ปึ๊บ โอเค สังเกตนะครับตัวรถคันนี้เนี่ย การตกแต่งออกแบบต่างๆเนี่ยมันจะ ค่อนข้างไปทางเรโทร รถมันจะแบบเหมือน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 ย้อนไปกับสู่อดีตแต่ว่าจริงๆมันไฮเทคมากวัสดุตัวเบาะเนี่ยมันจะเหมือนเบาะของรถในยุคแบบห้าสิบ หกสิบนะครับการตกแต่งลายไม้ต่างๆฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย มันจะค่อนข้างจะคลาสสิกแต่ด้วยระบบของมันอ่ะมัน มันเป็นอะไรที่ไฮเทคมากเช่นอ่ะกระจกมองข้างจะเป็นกล้องนะครับ เป็นกล้อง เออตัวนี้เนี่ยแล้วก็อันนึงตัวนี้ที่ข้อเด่นของเขาอ่ะมันจะเป็นตัว Auto Pilot สามารถจอดการจอดให้ auto นะครับเป็นตัว E Advance ตัว E Advance แรงม้ามันอยู่ที่ ร้อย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 ห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ จะมากมากกว่าตัวธรรมดาอยู่ที่ตัวธรรมดามันร้อยสามสิบ สามสิบหกแรงม้าประมาณนั้นตัวนี้เนี่ยมันได้เรื่องแรงม้าเพิ่มขึ้นขับสนุกขึ้นนะครับผมอารมณ์ขับคือมันเป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุก ไฮเทคน่ารัก ตัวจอเนี่ยเป็นจอยาวแผงยาวเลยนะฮะแล้วก็มันจะมีตู้ปลาให้เราเล่นด้วยเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองนั่งเล่นกันดีกว่าไปเอาไปข้างๆกันดีกว่า อ่าน้องมาขึ้นเถอะ
โอ้ยขายาว
โอเค เจอ เริ่มต้นนะครับคันนี้เนี่ยมันจะมีระบบตัว อ่าเดี๋ยวดูจอกัน โอเค อ่ะเรามาเล่นกันเถอะ จื๊บ ร้อนเนาะ ได้ด้วยอ่า คราวนี้เนี่ยบอกก่อนเอ่อเบื้องต้นก็คือถ้าเรากุญแจอยู่ในตัวนะครับ เราเข้าขึ้นมาเนี่ยรถสตาร์ทให้ auto เลยนะครับ เพราะว่ามันลิงก์กับกุญแจ ตอนนี้เนี่ยมีโหมด feature อีกอันนึงน่ารักน่ารักคือเลี้ยงปลาได้มีตู้ปลาให้เรา ขณะขับขี่ มาสิ อย่าดื้อดิลูก มาเร็วๆสิ เฮ้ย อ่า มาแล้วครับ อ่า มีตู้ปลาให้ด้วย อารมณ์เหมือน Windows ยุคเก่า Windows เก้าสิบแปด นะครับ โอเคคันนี้ฮะเอ่อด้วยฟังก์ชันต่างๆ สามารถเป็นจอเป็น touch screen ทั้งหมดนะครับระบบความปลอดภัย แล้วก็พวกไมล์กิโลต่างๆ ตัวนี้เนี่ยมีตัว Honda Sensing Honda Sensing มันจะมีพวกระบบตัว Lane Keeping ตัว Support Brake หน้าหลัง Adaptive Cruise ระบบความปลอดภัยที่อยู่ในพวกรถระดับ Luxury พวกนะครับ ประมาณนั้นมันอยู่ในตัวคันนี้ทั้งหมดนะครับผม ตัวตัวพวงมาลัย เป็น multifunction นะครับ มี cruise control ด้านซ้ายด้านขวาเอ่อด้านขวา ด้านซ้ายก็จะเป็นตัวเกี่ยวปรับพวกวิทยุอะไรต่างๆนานาเอ่อผมจะไม่เปิดวิทยุนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอเค ตัวนี้นะมันจะมีพวกช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเล่นต่อกับบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มีช่องอะไรนะ พวกเอ่อ เอ ซี ปลั๊กบ้าน ต่อ ยู เอส บี คือคุณจะใช้ โทรศัพท์ต่อลิงก์เข้าไปได้ดูฮะ ช่องเพียบ เต็มที่เลยคันนี้นะครับผม อ่าโอเค โหมด